สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เช้านี้ขายปลาทูเสร็จก็ มาเดินเที่ยวน้ำตกนะครับ ทางเข้าอุทยาน น้ำตกมวกเหล็กนะครับ ลงจากถนนมิตรภาพ นะโน้นนะครับห้าร้อยกว่าเมตรนะครับห้าร้อยหกร้อยเมตร นะก่อนกลับบ้านอีสานอีสานบ้านเฮากะแวะมาเที่ยวได้แล้วครับ ร้อนๆช่วงนี้ครับมีนาเมษานะครับมาเที่ยวได้
อันนี้ใครส่งให้พี่หน่อย
ก่อนจะเข้าน้ำตกก็ลงชื่อนิดนึงนะครับ
ค่ะลงทะเบียนเลยค่ะ เสียดายว่ะเสียความรู้สึกว่ะถ้าแต้มเดียว
แต่ แต่ก็ไม่
ถ้ามันสักสิบก็ไม่เป็นไรไง
เสียความรู้สึกได้ก็จริงแต่ตัวเองอย่าลืมว่าตัวเอง ก็มีความผิดนะไป แล้วหน่วยเลือกตั้งอ่ะมันต้องออกพร้อมกันสามหน่วยสี่หน่วยอ่ะ
ครับ กับป่ารุกขชาตินะครับลมลื่นครับนะ ลงไปก็น้ำตกมวกเหล็กนะครับเลี้ยวซ้ายห้องน้ำนะครับ นะครับนะเขตติดต่อระหว่างมวกเหล็กกับปากช่องนะครับ ใช้เขตน้ำตกในติดต่อกันนะครับเลยน้ำตกไปก็เป็นปากช่อง ฝั่งนี้คือมวกเหล็กนะครับนะต้นไม้สวยมากเลยครับอายุร้อยปีครับ ยางนา ธรรมชาตินะธรรมชาติสุดๆนะครับ มาเด้อไปมาเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กนะ เลยไปอีกก็เป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับนะประมาณสิบกิโลได้นะครับจากนี้ไปนะครับนะ แล้วก็เลยไปอีกนะเป็นน้ำตก ดงพญาเย็นนะฮะดงพญาเย็น นะครับ ครับถึงแล้วครับน้ำตกมวกเหล็กนะครับ มีสะพานข้ามไปที่ ฝั่งอำเภอปากช่องนะครับ เขตติดต่อ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวนะครับมาเล่นได้นะครับน้ำตกสวยนะครับ ดูสะพานนะครับ นี่ครับ สะพาน โยกเยกโยกเยก ดูครับโอ้โหปลาเยอะเยอะมากเลยครับปลา นี่นะครับ น้ำตก ดูครับน้ำตกสวยนะครับ โอ้สวยงามครับ สวยงามนะครับเย็นนะข้างล่างนี่ปลา ตัวโตเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับปลา นะครับ ตกใสสวย นะครับ มาเที่ยวกันนะครับโอเคนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับขอบคุณครับ